กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 64 นะครับ สรุปเลขควรมางวดนี้นะครับ ฟันธงนะครับ เด่น 6 วิ่ง 6 ลูด 6 เลยนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 362 461 168 806 156 463 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ 62 61 68 06 56 63 69 46 นะครับ สรุปเลขควรมางวดนี้นะครับ ฟันธงนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 64 นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้เรามานะครับ ให้ 3 ตัวมานะครับ 984 925 984 925 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 64 นะครับ เสี่ยนายนะครับ แชมป์เลขท้าย 2 ตัวแนวทางรัฐบาลนะครับ ให้หลัก 0 หลัก 6 หลัก 0 หลัก 6 นะครับ 02 05 62 65 02 05 62 65 นะครับ ระวังเบิ้ลนะครับ 00 66 00 66 นะครับ กลับตัวด้วยนะครับ เสี่ยนายนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แชมป์เลขท้าย 2 ตัวนะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ 16 นี้นำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับ